ให้ ท่านได้เป็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในการ ทำหน้าที่ ของการ สร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล โดยการ เปลี่ยนวิกฤต ให้ เป็น BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อให้ได้ ผลลัพธ์ของการละชั่ว ได้ความผ่องใส ของ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล โดยการนำของ ตัวตน ที่แท้จริงของทุกท่อทานบุญ คือ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจารย์คนนกยูง ทุกท่อทานบุญ โดยการ รวมกันทำหน้าที่ เป็นหัวหน้าต้นบุญผู้นำ ในงานสร้าง ที่สุด แห่งธรรมของบุญ BARAMI ของพระเดชพระคุณ หลวงปู่สดจันทสโล เป็น สื่อนำใน การ ทำงาน ของ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ยึดมั่นถือมั่น ใน การรับ การเป็น สื่อนำ ของ ธรรมบุญ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่รวมเป็นกระแส ธรรมบุญ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่มีผล ในการ เปลี่ยนกระแสธรรมทั้งหลาย ให้เป็นธรรมบุญ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล โดย การ เข้าสร้าง ธรรมทั้งหลาย ให้เป็นธรรมบุญ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ในการทำงาน ของการดึงดูดบ่อเกิด เพื่อการเกิดขึ้นของ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล โดยทุกท่านได้ ทำหน้าที่ของการเป็นหัวหน้าต้นบุญผู้นำ เป็นสื่อนำ ให้กับ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่รวมเป็นกระแสธรรมบุญ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ได้ อย่างสมบูรณ์ขึ้นมาตลอด ความสมบูรณ์ ที่เกิดขึ้น ตลอด จะเป็น ผลลัพธ์ ของการ ทำงานในการสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่มีความก้าวหน้า ของการ เกิดขึ้น ของ BARAMI สามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่สามารถที่จะเปลี่ยนธรรมทั้งหลาย ในการสร้างขึ้นมาให้เป็น ธรรมบุญ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโล เพื่อการสร้าง ที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล พวกเราทุกท่านก็จะต้อง ประคับประคองกัน เพื่อให้ ความ มีชีวิตหรือความเป็นยังอยู่ สามารถที่จะดำรงอยู่ได้ ทั้งนิพพานธรรมบุญ BARAMI สามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล การเกิดขึ้นของที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล จะเกิดขึ้น ด้วยความพร้อมเพรียง ทั้งนิพพานธรรมใหญ่ เป็นนิพพานธรรมบุญบารมีสามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล อย่างสมบูรณ์ โดย สร้าง ทำบุญบารมีสามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ด้วย ธรรมทั้งหลาย ที่อยู่ในนิพพานธรรมใหญ่ โดยการเปลี่ยนให้ธรรมทั้งหลาย สร้างเป็น ทำบุญบารมีสามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลอย่างสมบูรณ์ จะต้อง ไม่ให้ เหลือ ธรรมอื่นๆ เพื่อความสมบูรณ์ในการเป็น ที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมีสามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ดังนั้น ขั้นตอนของการ เกิดขึ้นของที่สุดแห่งธรรมของบุญ บารมีสามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ก็จะต้องมีการประคับประคองกัน อย่างสมบูรณ์ ในทุกส่วนของ ชุดหัวหน้าต้นบุญผู้นำ ในงานสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมีสามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล และ สร้าง ชุดหัวหน้าต้นบุญผู้นำในงานของการสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ บารมีสามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล สร้างชุดหัวหน้าต้นบุญผู้นำ ในงาน ของการสร้างที่สุดแห่งธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล อย่างต่อเนื่อง ให้ครบ ถ้วนทั้งนิพพานธรรมบุญ บารมีสามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ผลลัพธ์ จะเกิดการ ขยายนิพพานธรรมบุญบารมีสามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ได้ครอบคลุม ยึดพื้นที่ได้ทั้งนิพพานธรรมใหญ่ โดยการ บังคับ ด้วยบารมีสามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลณตำแหน่ง ของศูนย์กลางการเกิดขึ้นของนิพพานธรรมใหญ่ โดยการทำงาน ของการบังคับควบคุมสั่งการณตำแหน่ง ศูนย์กลางกู่ทะเลบุญ บารมีสามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล หรือศูนย์กลาง นิพพานธรรมบุญ มีผล ในการ บังคับนิพพานธรรมใหญ่ทุกส่วน บังคับที่ตำแหน่งของการ สร้าง ของทุกส่วนในนิพพานธรรมใหญ่ ให้เป็นการสร้าง ทำบุญบารมีสามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลอย่างสมบูรณ์ในทุกส่วน มีความสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมใหญ่ ให้เป็นศูนย์กลางของการสร้าง ทำบุญบารมีสามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล บังคับ นิพพานธรรมใหญ่ ได้อย่างสมบูรณ์ ด้วยผลลัพธ์ของการ บังคับ นิพพานธรรมใหญ่ ในตำแหน่งของศูนย์กลางนิพพานธรรมใหญ่ซึ่งเป็น ตำแหน่งของการสร้างนิพพานธรรมใหญ่ ให้เป็น ศูนย์กลางของการสร้าง ทำบุญบารมีสามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล อย่างสมบูรณ์ อานุภาพของบารมีสามสิบทัศ ของพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลณตำแหน่งศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ บารมีสามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่บังคับควบคุม นิพพานธรรมใหญ่ได้ ด้วยการ เกิดขึ้น ของบารมีสามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล รวมเป็นกระแสธรรมบุญบารมีสามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ไหลเวียน ครอบคลุมยึดพื้นที่ได้ทางนิพพานธรรมใหญ่ ทุกส่วนของนิพพานธรรมใหญ่ มีการสร้าง BARAMI สามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล และมีการสร้าง BARAMI สามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลรวมไปที่ศูนย์กลางนิพพานธรรมใหญ่ ที่เป็นตำแหน่ง ของการสร้าง นิพพานธรรมใหญ่ เป็นการเข้าถึง ที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็น ยุคของชาวศิวิไลที่สมบูรณ์ สำหรับ การ ถวายปัจจัย หลวงพี่ก็จะ ได้มีส่วนในการ ร่วม ถวาย ปัจจัยในงานของพวกเราจ้ะ โดย จะเอาปัจจัยส่วนที่เราถวายนี้ ให้เป็นปัจจัย ในส่วนกลางของการทำงานของเรานะฮะ คุณยุ้ยก็ไม่ต้องมี เวลาในการโอนไปมาจ้ะ เพราะเดี๋ยวก็ต้องโอนกันไปกันมาอยู่ดีอ่ะ ก็ ทำให้พวกเราได้ สร้าง BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่เกิดขึ้น ในทุกอนุเวลา ในรูปแบบของการ ถวายปัจจัยนี้นะจ๊ะ
กราบอนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์เจ้าค่ะ สาธุค่ะ
พี่กุ้งมี มีเงินอยู่ จำนวนหนึ่ง แล้วพี่กุ้งก็เอาไปให้ลูกจ้ะ จากนั้นลูกเขาก็เอาเงิน ที่พี่กุ้งให้ เอามาให้พี่กุ้ง จากนั้นพี่กุ้งก็เอา เงิน ที่อยู่กับพี่กุ้งให้กับลูก แล้วลูกเขาก็เอาเงินที่ ได้จากพี่กุ้งให้กับ พี่กุ้ง ในทุกขั้นตอน ของการ ให้และ รับ เงินที่พี่กุ้งให้กับลูก และลูกให้กับพี่กุ้ง ผลลัพธ์ ของเงิน ก็จะมีเงินอยู่กับพี่กุ้งในจำนวนเดิม BARAMI สามสิบทัศของพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลใน ขั้นตอน ที่เราได้ว่ามา จะมีเพิ่มขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆในทุกขั้นตอน ก็เป็นแบบที่ ได้ทำแบบนี้แหละจ้ะ พระเดชพระคุณ ครูบาอาจารย์ของพวกเรา ท่าน ก็ทำเป็นต้นแบบ เงิน ที่ พวกเรา ได้ถวายท่าน ท่านก็เอาเงินนั้นมาให้พวกเราจ้ะ แล้วพวกเราก็เอาเงินนั้น ก็ไปถวายท่าน ท่านก็เอาเงินนั้นมาให้พวกเรา จะมีการหมุนเวียน ของเงิน หรือปัจจัยสี่ เกิดผลรับ เป็นบารมีสามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเพิ่มมากขึ้น พวกเรา เอาปัจจัย สี่ถวาย พระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ของเรา ท่านก็เอาปัจจัยสี่ ไปให้กับ ผู้คนทั้งหลาย บางคนเขาก็ให้ เป็นวัสดุก่อสร้างให้เป็น อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย ท่านก็เอาเงินให้กับเขา คนทั้งหลาย ที่ได้รับเงินนี้ เขาก็เอาเงินไปให้กับ คนทั้งหลาย เงินนั้นก็หมุนเวียนมาถึงตัวเรา มาถึง เราที่ได้ ถวายปัจจัยท่าน ในทุกขั้นตอนของการหมุนเวียน ของเงิน เกิดบารมีสามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ในทุก ขั้นตอนในทุกส่วนของกระแส บารมีสามสิบทัศที่เดินทาง ไปทุกที่ ในวงจรที่เกิดขึ้น และมีศูนย์รวมใหญ่ ของการเกิดขึ้นมากของบารมีสามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลณศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ บารมีสามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เงินของเรา ก็เป็นเงินของเรา และมีความเป็นเงินของเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ด้วยการเกิดขึ้นของบารมีสามสิบทัศ ที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่มีอานุภาพ ในการรวมธาตุ เกิดขึ้นเป็นปัจจัยสี่ ในการสร้าง นิพพานธรรมบุญสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ จากนิพพานธรรมใหญ่ วงจรของการทำงานของบารมีสามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล บังคับ ทุกส่วนทั้งนิพพานธรรมใหญ่ให้รับรู้ การทำงานของบารมีสามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อให้ทุก ส่วนของนิพพานธรรมใหญ่ ได้ถูกยึดพื้นที่ด้วยบารมีสามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ได้ผลเป็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ได้ผลเป็น ผู้มี บารมีสามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นผู้สร้าง ความสุขความเจริญ ความสำเร็จในการเป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมีสามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล